สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในเรือนอริจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ตลอดระยะเวลา 1 เดือนชาวลัคนาราศีมังกรจะมีผลดีผลเสียอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะมรณะก็แปลความหมายเป็นเรื่องความเสียหายไปตกอริมันก็เลยกลายเป็นว่าลบ ไปตกในเรือนลบมันก็เลยกลายเป็นบวกนั่นแปลความหมายว่าในเรื่องของการ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่ได้ถึงกับตัวเองก็ต้อง หลุดไปกระเด็นกระดอนออกจากชีวิตของเราไปก็เลยทำให้เราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาแต่ถ้าถามว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงในเรื่องอะไรบ้างก็ตีโจทย์เป็นเรื่องของงานธุรกิจอาชีพที่ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าตกในเรือนอริอันเนี้ยฮะมันก็ทำอะไรก็ไม่ได้ได้ดั่งใจทำอะไรก็อาจจะติดขัดถ้าคนทำงานประจำก็อาจจะโดนคอมเพลนงานหนักงานมากงานเยอะงานมีปัญหาต้องมาปรับต้องมาแก้เป็นแบบนี้เสมอคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้ค้าขายไม่ค่อยจะดีนักก็อาจจะต้องอดทนหน่อยรอจนกว่าจะพ้น16 กรกฎาคมไปแล้วปัญหาเรื่องของการทำมาค้าขายก็จะดีขึ้นเป็นลำดับฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมังกรก็ ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขออนุญาตแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ